ตอนการคุมกำเนิดมีแบบไหนบ้าง
เลิกงามยามดี อดัมสกิดอีฟส่งการบ้าน
ถ้ายังไม่พร้อมมีลูกกวนตัวก็ต้องรู้จักวิธีป้องกันเอาไว้ก่อน
ว่าแต่ว่าการคุมกำเนิดเนี่ยมีวิธีแบบไหนบ้างเหรอ
ยาฆ่าอสุจิ มีทั้งแบบยาเหน็บ เจล ครีมสำหรับสอดช่องคลอดข้อควรระวังมีความเสี่ยงในการตั้งครรภ์สูงและไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ แผ่นแปะและยาเม็ดคุมกำเนิดวิธีนี้ต้องปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ยาและต้องมีความต่อเนื่องถึงจะได้ผลสูงสุด ข้อควรระวังอาจมีผลข้างเคียงจากฮอร์โมนนะจ๊ะ ห่วงอนามัยวงแหวนคุมกำเนิดยาฝังคุมกำเนิดยาฉีดคุมกำเนิดและการทำหมัน เป็นวิธีคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ต้องทำโดยบุคลากรทางการแพทย์ส่วนวงแหวนคุมกำเนิดยาฝังคุมกำเนิดยาฉีดคุมกำเนิดอาจมีผลข้างเคียงจากฮอร์โมน
มีวิธีอื่นที่สะดวกสะดวกทำได้เองบ้างไหมอ่ะ
อืมนี่แหละจ้าแบบแมนแมนถุงยางอนามัยหาซื้อง่ายแล้วก็เป็นวิธีเดียวที่ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดก็ขึ้นอยู่กับการเก็บถุงยางและการใช้อย่างถูกวิธีด้วยนะ ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินใช้ในกรณีมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันถุงยางอนามัยที่ใช้เกิดฉีกขาดหรือถูกข่มขืนไม่ควรใช้เพื่อคุมกำเนิดเป็นประจำถ้าใช้บ่อยๆอาจทำให้รอบเดือนผิดปกติและที่สำคัญมีโอกาสตั้งครรภ์สูง
ภารกิจของยานอวกาศ ORYOR หนึ่งห้าห้าหกยังคงดำเนินต่อไปเพื่อความหวังและวิถีทางแห่งความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติ
คุ้มครองห่วงใยใส่ใจคุณภาพ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
อย่าลืมสับตะไคร้เอ้ยกด subscribe ช่อง FDA thai กันนะคะ และกด playlist เพื่อรับชมแอนิเมชัน Survival ภารกิจต้องรอดในตอนต่อไปค่ะ